สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ นายบูมนะฮะ อ๋อ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมเดิมนะครับ Epic Battle Simulator นะฮะ อ๋อ กับเกมนี้ต่อเลยนะฮะ ต่อกับเลเวลแบบเกมแบบต่อเนื่องกันเลยนะฮะ ลงคลิปแบบต่อเนื่องเลย อ๋อ How to play เฮ้ยแย่เล่นไปแล้ว ไป ก็เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นี่จะทำไมเรา ออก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 โอเคเลเวล อ๋อ เราถึงเลเวล6กันแล้วนะครับ อ๋อ สำหรับด่านนี้ใช้ตังค์500กับคนจำนวน12คน อ๋อ เรามาตั้งแผนกันก่อน ฟอนต์ อะไรวะ อ๋อ ไม่ได้อ่าน <laughs> ตัวนี้เลย แบบหนึ่งเกียรติดัดเสียงพูดธรรมดาได้แหละ ตัวนี้แหละก็ตัวอะไรดี ตัวดาบ สักประมาณเท่านี้ โอเค แล้วก็ปืนตัวเดียวพอ โกร โกร นะ เอ้ย มันเอาเว้ย มันน้อยกว่าเราฮะ แต่เราจะไปกลัวอะไรล่ะ เราโหดกว่ามันตั้งเยอะแยะ จริงไหม เดี๋ยวถอยหลัง ถอยหลัง เออ ดู เราฆ่าไปแล้ว นี่ โกเลม อ๋อ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เอาเว้ย เอาเว้ย พวกเราเอาขึ้นเว้ย เฮ้ย เหลือแต่พวกธนูแล้ว เออ เอาให้ตายไปเลย เออ โอ้โห 2 รุม 1อะ โคตรโหดครับ แบบว่าโคตรแฟร์ฮะ 2 รุม 1อะ แฟร์สุดๆแล้วนะ โอ้โห เอาเว้ย เอาเว้ย 4 รุม 1ครับนะ 4 รุม 1 โคตรแฟร์ครับ เอ้ย เออ ชนะครับ continue ไปเลยเราไม่รอช้าใหญ่ ด่าน7 เลเวล7ใช้ตังค์500 โอเค เหมือนเดิม front top เอา front bot มั่งดีกว่า มันอ่านอะไรของมันวะ คราวนี้เราไม่ใช้ golem มั่งดูโกงเกินไป เราต้องเล่นแบบธรรมดาธรรมดา เอาแบบยังไงแฟร์ๆเนาะ อันนี้ 2-3 ตัวพอ ก็ตามด้วยหอกหัก ตามด้วยปืนสั้น ปืนพกฮะ แล้วก็ตามด้วย เอโร่วอลโล อ่านไม่ออกนะฮะ ไม่ต้องมาสนใจ คนมันเทพอย่างเงี้ยแหละ เอาเว้ย เฮ้ย มันเยอะกว่าเราอะ เฮ้ย เยอะกว่าหรือว่าเรามันเยอะกว่าวะ ดูไม่ออก ดูไม่ออก แต่ฝั่งเราน่าจะน้อยกว่านะ แต่ฝั่งเรามันโหดกว่าหรือเปล่า ไม่น่าปืนสั้นมาเลยโด ดู เฮ้ย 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 ฝั่งเราได้เปรียบครับ ฝั่งเราได้เปรียบครับ โอ้โห ธนูสั้นไปแล้ว เอาแบบดูใกล้ๆ เอาแบบดูใกล้ๆเลย เออ เอาเว้ย เฮ้ย 1 1 1 1 ด้วย 1 1 เอาเว้ย หอก เฮ้ย ปืนสั้น แต่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ธนูสั้นได้เว้ย เออ หน้าไม้แพ้ continue โอ้ ใช้ตั้งเหมือนเดิมอีกแล้ว เล่นต้องไงดี หลังมั่งหลังมั่ง เอา ตัวม้ามั่งม้าหนึ่ง แอคหนึ่ง ซามูไรหนึ่งหมดตูด ไม่เอาซามูไรออกเอาปืนสั้นมาให้ปืนยาว ปืนยาวมาเสร็จแล้วตามด้วยนี่ โอ้โหดูง่ายๆเลยมันเยอะกว่าเราเป็นร้อยเท่า โอ้โห เอาเว้ยแต่ม้าตีทีเดียวตายม้าตีทีเดียวตาย เอาเว้ยเอาเว้ยแต่ฟันธนูทีเดียวไม่ตายเว้ยไม่ตายอ่ะ เอาเว้ยเฮ้ยมันทนเว้ยมันทนเว้ยเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย เอาแล้วบวกแล้วครับบวกแล้วฝั่งเราบวกโอ้ยม้าตายชิบหาย เฮ้ยตรงนี้ว่าไงตรงนี้ว่าไงอ้าวเฮ้ย เราแพ้เนี่ยเราแพ้เราแพ้ เราแพ้เหรอเราแพ้เหรอนั่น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 ดูไม่ได้ดูไม่ได้โธ่ เลเวล8เซลเลต เอาอี เอาอะไรดีวะ เอานี่มาเลยโกเลมยักษ์ เล่น3ตัวแม่งเลย มันจะได้รู้ฤทธิ์เราสักที ว่าเรามันอะ กระจอกแค่ไหน เราต้องทำใจ ตัวนึง แค่นี้แหละ มันได้เปรียบแล้ว เพื่อ โกเลมทุบทุบทุบเอา ทุบเอา โคตรโหด โคตรจะโหดครับ เอาเว้ยเอาเว้ยอุ๊ย โดนทีเดียวตายเลย ตัวหนึ่งตายไปแล้วครับโดนแม่งโคตรช้า เอาเป็นตัวโล่ก็ได้บังไว้เดี๋ยวให้ปืนสั้นเดี๋ยวให้ปืนพกมันยิงเอา แต่แม่งอึดอึดอยู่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  อึดอยู่ผมตายเรื่องไปหนึ่งตัวชิบหาย มีอะไรมีปืนพกอยู่ตัวอะไรวะตัวใหญ่ ตีทีเล่นสองฮะโอ้ จบเกมแล้วท้อแท้ๆเหลือตัวเดียว ยังไม่ตาย โอ้โห perfect อย่างเงี้ยให้ไปเลย5ดาวเต็ม อ๋อด่านนี้เหรอ เราจะยังไม่ใช้นะไอ้ตัวนั้นใช้ตัวนี้ปะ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  โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้นี้จะอึกนะฮะ นี่มาแล้วก็ปืนสั้นมั่ง ดูเป็นรูปเป็นร่างหน่อยโอ้โห แอคมันเยอะเว้ยไอ้ค้อนค้อนค้อน ค้อนมันเยอะค้อนมันเยอะเว้ย เดี๋ยวบังคับไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยถนัด เออ เอา เหลือสอง โอ้โหอ๋ออยู่ฝั่งนู้นด้วยอยู่ฝั่งนู้นด้วยครับ เอาเว้ยโอ้โห ทำไมมันกระจอกอย่างนี้ ลูกจ๊อกนะเนี่ยลูกจ๊อกอะ เราไม่น่าสู้กับไก่ เราไปตบไก่เนี่ยเขาบอกเราตบไก่ นั่นจบ เลเวล 12โอ้โหใช้1,000แสดงว่ามันต้องเยอะแน่นอน ใช้1,000อย่างเงี้ยครัวใหญ่ ปับปุ๊บปับ ไม่ใช่แบ็คแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ตัวหนึ่ง แอคมาตรงนี้ แบบว่า จัดมั่วๆเอานะครับเพื่อ ชนะกรีแตก แล้วก็ข้างหลังเป็นอะไรดี ปืนนี่ไหม ปืนหนึ่ง เอาแบบเล่นกระจายหน่อยเล่นกระจายหน่อย เล่นกระจายกันหน่อยเด้ Perfect กูก็ไม่ได้เยอะอะไรแล้วเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ยเล่นโอ้โหโคตรจะยิงใหญ่เราเล่นอะ เราเล่นโคตรใหญ่ ดูอะเล่นสักสี่ตัวมันแพ้ก็โคตรละโคตรจะพูดยังไงแล้ว เอาเฮ้ย ไม่น่าพูดเลย มันรู้สึกว่ามันเหมือนตบไก่อะตัวเล็กแค่นั้นดูเหมือนตบไก่อะ เหมือน Attack on Titan อะ ตีท้ายทอยพวกนี้ตีขาไง ตีส้น เฮ้ยอุ้ยสู้ไททันไม่ได้สู้ไททันไม่ได้ ไอ้นี่ก็คือพวกยิงปืน มันก็ยิงไป อ๋อไปไหนนะ อ๋อเหลือตัว ตัวไหนวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ โอ้โห อยู่จะโคตรไกล ชนะแล้วเลเวล10 perfect สำหรับวันนี้อิ่มเอมใจกันแล้วนะแบบ ลงคลิปแรกก็ลงไปแล้วผ่านเป็นชั่วโมงก็ลงใหม่ แบบพอใจกันแล้วใช่ไหมนะ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะกด Subscribe แชร์กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเนาะการทำคลิปต่อไป แล้ววันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ